ต้อนรับเข้าสู่ช่อง ReeFel นะครับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็น main ของบีแจนะครับณตอนนี้นะครับก็มีไฟล์แล้วก็ข้อมูลยืนยันออกมาแล้วว่า skin นี้นะครับ skin จากเกม HOK จะร่วมมือกับเกม Rov นะครับเป็น skin ที่มีครบนะครับทั้ง เอฟเฟกต์ Warp เอฟเฟกต์เสียงแล้วก็เอฟเฟกต์ของ skill นะครับนี่นะฮะ นึกว่า skin Dimension นะครับดูครับทุกคน คือเท่มากเลยฮะ main บีแจนี่ไม่ควรพลาดนะครับก็จะมาในรูปแบบของกิจกรรมสุ่ม skin นะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องรอประกาศอีกทีนะครับ skin นี้มีปุ่มนะฮะมีปุ่มครับ มีปุ่ม skin นะฮะ แบบนี้ แล้วก็รูปโปรขยับได้ครับ แล้วก็มีท่าทางล้อเลียนตอนสังหารเป้าหมายได้ครับ ก็จะวิ่งรอบตัวเป้าหมายนะครับ นี่เลยเดี๋ยวเราก็ไปดูเอฟเฟกต์กันดีกว่านะครับเดี๋ยวเรานะครับก็มาเริ่มดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับแล้วก็ passive
离开牢笼的鸟儿，飞往哪里，都是在追逐太阳。
เป็นต้นฉบับของบีแจนนะครับนึกว่า skin Dimension เลยฮะ skin เนี้ย คล้ายมากเลยครับคล้ายนาคอนมากเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ skill ที่1ครับ นี่ครับ skill 1
霸榜一招。
แล้วก็ skill ที่2ครับ
特别放送，无惧挑战。
ชึบ แล้วก็ Effect Skill Ultimate ครับ นี่ครับ Ultimate ดูครับทุกคน
现在开始，
โอ้โห เอฟเฟกต์เยอะมากครับ
全力以赴，
ดูฮะ
在极限中感受每一次心跳。
ปั๊ม ดูครับตอนชนนะชนเป้าหมาย นี่นะ
展示一下真正的实力。
แล้วก็เอฟเฟกต์ของ recall หรือท่าวับครับ นี่นะครับจะ อุ้มนะครับน้องรูอี้แล้วก็ warp ไปเลยแบบนี้ครับแบบนี้เลยฮะ
熟悉的赛道总是无趣，
skin นี้จะมี character นะครับตอนเดิน
未知的挑战才够刺激。
จะขี่สเก็ตบอร์ดแบบนี้เลยครับ แล้วก็ตอนอยู่นิ่งนะครับ ก็จะมีท่าทางเหมือนกัน ก็เป็นแฟนของรูอี้นะฮะ รูอี้ก็ณตอนนี้ทางเซิร์ฟประกาศแล้วว่าจะเข้า เดี๋ยวเราไปดูเอฟเฟกต์คร่าวๆของน้องรูอี้กันดีกว่านะครับตัว skin ของรูอี้นะครับก็ skin นี้นะครับที่จะร่วมมือกับเกม Rov นะครับ แต่ skin มังงะนะฮะณตอนนี้ก็มีการประกาศแล้วว่าจะเข้าเซิร์ฟนะครับมีการ spoil ไว้แล้วนะครับทาง Garena Rov Thailand นะฮะ นี่เลยครับทุกคนครับ เป็นแฟนของบิแจนนะ นี่ครับด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังครับ สวยมากแล้วก็รูปโปขยับได้ จะมีปุ่มนะครับก็คือปุ่มนี้ ส่วนเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราก็ไปดูในเกมกันครับเอาดีครับมาดูที่เอฟเฟกต์การโจมตีปกตินะครับนี่ครับการโจมตีปกติ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill ที่1ครับ นี่ครับจะเป็นปลานะฮะ
回应读者的期盼，
ดูหรูหรามากเลยครับ
回应读者的期盼。
นี่นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ skill 2ครับ
旧刊收录，
ชิป warp สามารถ warp มายังตำแหน่งเดิมได้นะครับ อันนี้ก็รอปรับนะครับลูอี้มีการปรับแบบนี้แน่นอนครับ
所有结局皆是待定。
ไม่ต้องใช้ ulti warp ละ ใช้แค่ skill 2พอ ก็จะกลับมาจุดเดิมได้นะครับ แต่ว่าเราต้องอยู่ในวง skill นะ ชึบแบบนี้ ถ้ามาอยู่ในวงก็ไม่สามารถกด เข้าไปประตู warp ได้นะครับ ดูนะ เห็นไหมครับ ประตู warp ไม่มีต้อง
推出回忆特刊。
เข้าไปอยู่ในวง warp ก่อน แบบนี้ แล้วก็ warp มาจุดเดิมแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ ultimate แล้วก็ skill 3ครับ
连载再开，
นี่ครับ skill 3ชึบชึบ แล้วก็ skill ultimate ครับ
开始
นี่ครับ ultimate นี่ครับ
全新的起点，
โอ้โห สวยมากเลยครับ
冲破命运的枷锁，命运的轨迹
แล้วก็ warp ครับ
由自己勾勒。
นี่ฮะ แล้วก็ effect recall ครับ หรือท่า warp นี่ครับ โคตรน่ารักเลยฮะ แล้วก็ skin นี้นะครับ มี character ประจำ skin นะครับ ดูนะครับตอนเดิน
打开番外，
นี่ครับตอนเดินเอฟเฟกก็จะเป็นแบบนี้นะ
续写我们未完结的篇章。
แล้วก็ตอนอยู่นิ่งนะครับ อยู่นิ่ง อยู่นะครับ ตอนอยู่นิ่ง ชึบนี่เลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการมารีวิว2 skin ใหม่ที่จะร่วมมือกับเกม
命运的轨迹。
Rov นะครับ